รู้สึกว่าผ่านไปด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณทีมนางงามนะคะ ทีมงานทุกอย่างที่ทำให้พวกเราได้เกิดการแบบงานแถลงข่าวอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ ที่ทำให้ประกาศให้ทุกคนรู้ว่า ปีนี้เราต้องการอะไรแล้วก็กำลังตามหาอะไรกันอยู่ค่ะ อืม ในวันนี้
แล้วจริงๆตามหาอะไรกันอยู่คะ
ไม่รู้เลยค่ะ <laughs> ยังไม่รู้เลยค่ะ
ก็ตามหาอุดมการณ์ค่ะ
อ๋อ เห็นไหมส่งกันแล้ว
ใช้คำว่าการแต่งงานไม่ใช่สุสาน
อ่า
นะคะ ตัวแม่คะเข้ามาร่วมกิจกรรมเข้ามาประกวดนะคะ
อ่า
แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ สื่อมวลชนทุกท่าน ประชาชนทุกท่านนะคะเขาเรียกว่าอวยเวทีนี้ให้การสนับสนุนเวทีนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเวทีนี้เป็นกิจกรรมที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็ประเทศชาติได้จริงๆนะ
ใช่ ค่ะเวทีของเราเนี่ยไม่ได้ตามหาฝัน ว่าอยากเป็นดารานักแสดงหรือนักร้องแต่เวทีของเราเนี่ยต้องการตามหาคนที่เป็นแบบอย่างและสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้กับสตรีคนอื่นๆได้มีพลังเหมือนที่พี่หนุ่มบอกว่าการแต่งงานไม่ใช่จบที่สุสานใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นการแต่งงานเนี่ยมันคือการเริ่มต้นที่แบบผู้หญิงที่พร้อมจบการศึกษาแล้วเป็นนักธุรกิจแล้วเป็นคุณแม่แล้วมีประสบการณ์ในชีวิตต่างๆที่จะแบบเอามาแชร์ตีแผ่ในสังคมแล้วก็เดินแบบเขาได้นะคะอืม
ทางพี่นุ่นล่ะคะ
ก็พูดในตัวแทนอีจันก่อนนะ ก็คือว่า ดีใจที่เห็นแบบสื่อมวลชนเยอะมาก เพราะว่าเราก็รู้สึกแบบอยากให้ทุกสื่อ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้แบบช่วยกันตีแผ่เวทีนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่หาคนสวยอะแต่มันมันหาผู้หญิงที่มันเป็นผู้หญิงที่มีแรงบันดาลใจ มันเป็นผู้หญิงที่มันต้องเก่งมากนะคนจะเป็นแม่เป็นเมียอะไรอย่างเงี้ย ต้องเป็นผู้หญิงที่อดทนทุกอย่างเป็นทั้งหลังบ้านหน้าบ้าน เราก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยกันตีแผ่ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่มาจริง ๆ ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ อ่าคำถามทางพี่คิต
ค่ะ
มี agenda ไหมครับ
ตี้นิดนึงอ่า
มี agenda คร่าวๆไหมครับ
ว่าจริงๆแล้วปีเนี้ยเรามองหานางงามแบบไหน
อยากได้แบบไหน
อยากได้แบบไหนในคอนเซ็ปต์ปีนี้
ในส่วน ในส่วนของคิตตี้นะคะ อย่างของอ่า Missus Thailand World กับอ่า Tourism เนี่ยต่างกันอยู่ละ อันนี้เป็น Ambassador ของประเทศเราอยู่ละแบบไปท่องเที่ยวเนาะ ส่วนของคิตตี้เนี่ยต้องการผู้หญิงที่เป็นต้นแบบให้กับผู้หญิงคนอื่น จริงๆที่มองเห็นว่าคือเป็นต้นแบบไม่ใช่ว่าเขาต้อง perfect ทุกอย่างนะคะ เป็นต้นแบบในแบบของเขา อย่างเช่นอ่ะคนที่ทำธุรกิจมาแล้ว หรืออ่าเขาเรียกว่าทำงานผ่านร้อนผ่อนหนาวมาแล้วเนี่ย แล้วเอาเรื่องของเขาเนี่ยในจุดเล็กๆของเขาเนี่ยมาสร้างให้คนอื่นเห็นว่าเฮ้ยฉันคนนี้ผ่านมาได้ คนนี้ทำได้หลายอย่างจริงๆทำให้ผู้หญิงทุกคนเห็นคุณค่าตัวเองแล้วไม่มีข้ออ้างในการใช้ชีวิตว่าเออเดี๋ยวฉันค่อยสวยวันหน้า หรือฉันค่อยตั้งใจทำงานมากขึ้นในวันต่อไป หรือวันนี้ฉันค่อยส่งลูกไปเรียนอะไรก็ตาม ทุกคนจะต้องแบบหาคนที่เป็นตัวอย่างในสังคมที่อยากได้เลยค่ะ
นะคะถ้าเกิดในแบบของคนที่เขาแต่งงานแล้วแล้วเขาหย่าแล้วอย่างนี้ยังมีสิทธิ์มาประกวดได้ไหม
ความสมบูรณ์แบบหรือความพร้อมไม่ได้อยู่ที่ว่ายังเป็นชีวิตคู่หรือเป็นชีวิตเดี่ยว แต่ความสมบูรณ์แบบของความพร้อมคือการที่เขาได้เลี้ยงดูลูกหลานบุตรหลานของเขาออกมาสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็คือผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบและมีความพร้อมเช่นกันในแบบของเขาอ่า
ค่ะแล้วแบบหมอกี้นะคะปีนี้มองหานางแบบแบบไหนเป็นพิเศษนางงามแบบไหนเป็นพิเศษ
มองหาทุกคน
มองหาทุกคน
อ่า
มองหาทุกคนค่ะที่จะมีวิสัยทัศน์มีอุดมการณ์ค่ะ ร่วมกันค่ะมาร่วมเป็นกิจกรรมเพราะว่าเวทีพวกเรานะคะ
<laughs> อืม
มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากมีแค่เรา หรือว่ามีแค่คนที่ได้มงคนเดียวค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันคือกิจกรรมที่เราต้องการให้คนทุกคนค่ะ เข้ามาสนับสนุนค่ะ แล้วคนที่จะชนะเนี่ยก็ว่าไปตามกฎกติกา
อืม
ค่ะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการที่จะนำเสนอมันไม่ใช่คนที่มง แต่เราต้องการที่จะสร้างกิจกรรมที่ดีที่จะเขาเรียกว่าส่งต่อแรงบันดาลใจได้ มีการรวมพลังหญิงเองก็ดี
ค่ะ
และรวมถึงบริบทของเวทีของพวกเรา แล้วอย่างเวที Missus Tourism เนี่ยเราก็หาคนที่เรียกว่าสามารถที่จะเป็นผู้ให้ เป็นผู้ส่งเสริมสังคมแล้วก็ประเทศในด้านของการส่งเสริมการท่องเที่ยว ตามบริบทเวที อ๋อ
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็ของ Missus Tourism ปีนี้เนาะค่ะ เราก็จะมีการจัดรอบ final นะ รอบนานาชาตินะคะ ไม่ใช่เนาะคนที่จะชนะเนี่ยค่ะ
Missus Tourism World ป่ะคะ
ก็ ใช่เป็น Missus เอ่อ Missus Tourism International
จะ
อ๋อ
ค่ะ
มาจัดในไทย
จัดในไทยที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพ
อืม
เราก็จะเป็นเจ้าบ้านค่ะ ที่จะเป็นเจ้าภาพระดับนานาชาติ เดือนตุลาคมนี้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นการต่อยอดเวทีเราอีกว่าสร้างการเขาเรียกว่าการทำภาพในด้านของการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นการต้อนรับนานาชาติเข้ามาประเทศและแล้วก็ให้เขาเผยแพร่วัฒนธรรมเผยแพร่สถานที่แล้วรวมถึงซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆอะค่ะไปสู่ประเทศเขาค่ะ
สื่อการท่องเที่ยว ใช่ค่ะ
เริ่มรับเปิดรับสมัครเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่คะ ทางช่อง
อิงตอนนี้นะคะ ในช่องทางเพจ Missus Thailand World แล้วก็ Missus Tourism เนี่ย เราได้มีการโพสต์เปิดรับสมัครวันนี้เริ่มต้นแล้วค่ะ เป็นวันแรก แล้วก็จะรับต่อไปนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ กำหนดการของเราคือปิดรับสมัคร สามสิบเอ็ด พฤษภาคม และเราจะมีรอบออดิชั่นวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะคะ แล้วก็วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด นะคะ กรกฎาคมจะเป็นรอบเก็บตัวนะคะ สี่ วัน เอาคุณแม่มารวมกัน สี่ วันเก็บตัว หลังจากนั้นจะเป็นรอบ final หนึ่งถึงสาม อ่า สิงหาคมค่ะ
อ
อ๋อ ก็เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนเอาไว้ล่วงหน้านะคะ
ื ม แน่นๆ
กิจกรรมเราแน่นๆ แล้วก็ยาวๆไปตลอดทั้งปีเลยค่ะ พอประกวดเสร็จปุ๊บก็จะเจอ Missus Tourism International มาในเมืองไทย ในเดือน อ่า ตุลาคม
ตุลาคม
พักแค่เดือนเดียวก็เหนื่อยต่อ <laughs> ค่ะ
ไหวใช่ไหมคะ
สู้ตาย
ไหว
สู้
ค่ะ
เออก็ถ้าเกิดมาก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันแบบนี้เนอะถ้าเกิดได้มาประกวดกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะอยากให้ฝากเชิญชวนอีกรอบหนึ่งค่ะ
ที่ไหนบ้างเราเปิดทางออนไลน์เนอะ
เนอะ
Missus Tourism Thailand
มิสมิส
แล้วก็ Missus World
ค่ะ
ดูในเพจได้เลยค่ะ
คือใช่ เราเปิดออนไลน์ในเพจนะคะ แล้วก็ อ่า ให้ทุกคนลอง follow เพจ Missus Thailand World Missus Tourism นะคะ เรา follow เพจก็จะเปิดรับสมัครมีกดลิงก์ในนั้นได้เลยที่กรอกใบสมัครง่ายมากๆเดี๋ยวนี้ค่ะ
โอเคค่ะ